สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาดูวิธีการ เลือก ยอดที่สมบูรณ์เพื่อที่จะเก็บไว้ในการทำกิ่งสาขาแล้วก็ไว้ผลต่อไปนะครับสำหรับฝรั่งที่มีการขุดย้ายออกมาใหม่ แล้วก็แตกยอดใหม่แบบนี้ หรือว่าฝรั่งที่มีการทำเสานะครับ ว่าเราจะเลือกกิ่ง ที่จะไว้ในการทำโครงสร้างของต้น หรือว่า กิ่งที่จะไว้ทำผลในอนาคตอย่างไรให้เหมาะสมครับ มาดูวิธีการเลือกยอดที่จะเอาไว้เลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นยอดที่แตกออกมาใหม่นะครับ ท่านสังเกตดูนะครับว่าบางยอดก็มีดอกนะครับ บางยอดก็ยังไม่มีดอกครับ วิธีการที่เราจะเลือกยอดว่ายอดไหนควรเก็บไว้ ยอดไหนควรเอาออกเนี่ยก็ดูนะครับว่า ยอด เราจะทำทรงพุ่มแบบไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ถ้าตามที่เขาทำมากันส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิ่งที่เราไว้นี่จะไม่ทับซ้อนกัน แล้วก็ เป็น กิ่งที่ทำให้การทำทรงพุ่มง่าย แล้วก็แตกยอดไวครับ เช่น ถ้าเป็น ยอดแบบนี้นะครับเนี่ยยอดตรงนี้นะครับมีอยู่3ยอด1 2 3แบบนี้ครับ ผมก็จะเอายอดนี้ออกครับ เพราะว่ายอดนี้ท่านสังเกตเห็นไหมครับว่ายอดนี้จะเป็นยอดที่ตั้งชันขึ้นมาครับ จะเป็นคล้ายๆว่าจะเป็นกิ่งที่มีการตั้งชัน แล้วก็เป็นกิ่งกระโดงออกไป การติดดอกติดผลเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีครับ สังเกตดูว่ายอดเนี้ยไม่มีดอกครับ แต่ยอดที่ออกด้านข้างแบบนี้มีดอก แล้วก็ ด้านข้างแบบนี้มีดอกนะครับ ผมก็จะเลือกเด็ดยอดนี้ออก เพราะว่า นอกจากจะเป็นกิ่งที่ตั้งชันขึ้นมาแล้วนะครับ กิ่งพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะทำกิ่งตอนเนี่ยก็ไว้แบบนี้ แต่ว่าถ้าเราจะทำทรงพุ่มหรือว่าทำผลเนี่ย ก็เอายอดนี้ออก ครับ หนึ่งละการติดผลเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสองเป็นกิ่งที่ เรียกว่าเป็นกิ่งที่ตั้งขึ้น แล้วก็เป็นกิ่งกระโดงในอนาคตครับ เพราะกิ่งกระโดงในอนาคตเนี่ยจะ เป็นกิ่งที่ชันขึ้นกลางต้นครับ ติดดอกติดผลน้อยถึงติดดอกก็ห่อยากนะครับ เพราะว่ามันสูงแล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าเอากิ่งนี้ไว้เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในกลางทรงพุ่มทำให้ทรงพุ่มทึบ แล้วก็อากาศ ไม่ถ่ายเททำให้เกิดโรค แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของแมลงระบาดได้นะครับ ผมก็จะเอากิ่งนี้ออกครับ ครับก็จะได้กิ่งนี้ครับ ด้านล่างนะครับสำหรับด้านล่างกิ่งเล็กๆพวกนี้ยอดเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็ให้เอาออกครับยอดไหนที่เราไม่ต้องการเนื่องจากว่าอาจจะเป็นการแย่งอาหารของ กิ่งพันธุ์ดีที่เรา จะเป็นการแย่งอาหารของยอดพันธุ์ดีที่เราเก็บไว้นะครับ แบบนี้เล็กๆแบบนี้ให้ออกได้เลยนะครับ เนี่ย ครับเพราะว่าเราจะทำทรงพุ่มในอนาคตเนี่ยถ้ายอดเล็กยอดน้อยที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็ให้เราเอาออกนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้ยอดทั้งสองแล้วนะครับยอดฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ทำไมผมถึงเก็บยอด 2ยอดนี้ไว้นะครับ ในกิ่งนี้เนื่องจากว่า สองกิ่งนี้ จะมีมุมประมาณสัก 45 องศา ซึ่งกิ่งแบบนี้จะติดดอกติดผลดี แล้วก็เวลาเราไว้ผลนี่ทำทรงพุ่มง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงพุ่มฝาชีคว่ำฝาชีหงายก็แล้วแต่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย ครับ กิ่งของเขาจะมีการเหลื่อมกันอยู่นะครับ ถ้ากิ่งตรงกันนี่ผมจะเอาออกด้านใดด้านหนึ่ง แต่ว่ากิ่งแบบนี้จะมีการเหลื่อมกันอยู่นะครับจุดนี้เห็นไหมครับเนี่ยจุดนี้ จะอยู่ด้านใต้แล้วก็กิ่งฝั่งนี้จะอยู่ด้านบนของอีกกิ่งหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กิ่งจะเหลื่อมกันคนละข้าง แบบนี้ก็จะทำให้เวลาที่ เขาเติบโตขึ้นมานี่กิ่งไม่ทับกัน แล้วก็ทรงพุ่มไม่หนาจนเกินไปครับ กิ่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็เลือกกิ่งที่ ยอดฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็เลือกยอดที่ อยู่เหลื่อมกันครับเนี่ยยอดนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นยอดนี้ครับ เวลาทำทรงพุ่มเนี่ยก็จะมีความโปร่งแล้วก็ทำให้ง่ายต่อการทำผลแล้วก็ดูแลเรื่องโรคและแมลงที่ระบาดในต้นฝรั่งของเราครับ ครับในการเลือกยอดนี่ท่านก็ต้องดูนะครับว่ายอดไหนที่มีความสมบูรณ์นะครับแบบนี้ครับยอดเล็กยอดน้อยนี่ก็เอาออกเพราะว่ามันจะเป็นการแย่งอาหารของยอดพันธุ์ดีที่เราเก็บไว้ แล้วก็ทำให้ยอดพันธุ์ดีของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับหากว่าเอายอดเล็กยอดน้อยออกเนี่ยก็จะทำให้เวลาที่เราใส่ปุ๋ยนี่ยอดพวกนี้ก็จะได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วก็ดอกที่ออกมาแบบนี้ครับเวลาที่เราจะเก็บไว้ทำผลทำอะไรเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะ ทำได้ง่าย แล้วก็ทรงพุ่มก็โปร่งครับ สังเกตเห็นนะครับว่า ผมเอาออกมานี่ทรงพุ่มก็เริ่มโปร่งแล้วนะครับทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับสำหรับพวกดอกที่เราเก็บไว้แบบนี้นะครับท่านใดที่จะเก็บไว้ทำผลเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นต้นที่ทำสาวก็สามารถที่จะเลี้ยงดอกเลี้ยงผลได้แล้วแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นต้นที่ปลูกใหม่หรือต้นที่ย้ายมาเนี่ยแบบนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เด็ดออกก่อนนะครับ เพราะว่ารากของเขายังไม่ เยอะแล้วก็การแตกรากของเขาก็ยังไม่มากพอนะครับ อาจจะเด็ดออกหรือไว้ ให้เขาติดผลแล้วก็เด็ดผลออกให้เหลือสักผล2ผลก่อนครับมันก็เหมือนการปลูกใหม่นะครับ ถ้าเป็นการย้ายต้นมาครับ แต่ว่าถ้าเป็นการทำสาวนี่เก็บไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำผลแล้วครับตัวนี้ ดังนั้นถ้ายอดไหนที่เป็นพวกโรคแมลงเชื้อราเพลี้ยแป้งพวกนี้ก็ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เอาออกแล้วก็ให้เหลือเฉพาะยอดที่สมบูรณ์แล้วก็ยอดที่ไม่เป็นโรคครับทำให้โปร่งแบบนี้จะทำให้ง่ายต่อการจัดการทรงพุ่มแล้วก็ในเรื่องของโรคแล้วก็แมลงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำความรู้มาฝากกับพี่น้องเกษตรกรเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ